สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhyChannel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า ไม่ใช่ติ่งวันนี้นะคะ
ยังไงพี่เต้ย
เราได้มีโอกาสมาทำคลิป Funny Moment ของน้องๆ T by T ถูกต้องทุกคน
เย้เป็นครั้งแรกเลยตื่นเต้นมากเวอร์
ใช
ครั้ง่แรกเลยจริง
เพราะว่าตอนนี้ เราโดนตกไม่ไหวแล้ว
พี่เต้ยได้เข้ารับทีไปเรียบร้อยแล้วนะ
ใช่ทุกคนนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณช่อง BbyYeonbin ด้วยขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
น่ารักมากนะคะ แต่เราก็ยังไม่รู้หรอกว่าในเนื้อหาจะมีอะไรบ้างนะคะ
ใช
นี่แบบเป็นการ
่
ทิมลาง
ชิมลางเปิดศักราช
ลองดูเนาะ
ครั้งแรก
ครั้งแรก
ถ้าเกิดว่าใครมีอะไรที่แบบว่าพี่คะอันนี้ห้ามพลาดก็ปา
ปามาได้
ตามมาได
มานะจ๊ะ
เลย้นะคะ
ปามานะจ๊ะทุกคน
ใช่แล้วจ้าพร้อมไหมทุกคนแต่ก่อนที่จะไปดูทำไม
พร้อมค่ะ ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง
กดไลค์ค่ะ
เก่งมาก
กิ๊งๆด้วยนะครับทั้งสามช่องทางนะครับทั้ง
รัว
Twitter Facebook แล้วก็ Instagram นะครับ
ขอบคุณครับ
มึงดูหน้าคนใส่ insert ด้วย
เข้าใจค่ะเข้าใจ
เขาใส่ insert แบบคูณ200โอเคป่ะ
ไวเกินไปนะเพื่อน
โอเคนะคะพอดีแหละป้า
โอ้ย
ยอนจุน
ใช่
น่ารัก
น่ารัก
อุ้ยอย่างนี้
บ้านเรามีไหมฮึ
มีอุ้ย
อุ้ย
อ๋อ
ทำไมซูมินพ่นน้ำ
Iconic moment
ยอนจุ
น่ารัก
น
ยอนจุน
เอ
ห
อีจื
นิงใคร
มีใคร
ไกลมากแล้วนะ
อีจื
ไอ้เต้า
อ่านปากไม่ได้
Orange ว่าเราเล่นได้ป่ะอย่างเงี้ย
เป็นได้
อุ๊ยน้องน่ารักจังเลยอุ้ยที่เดียวเลยป่ะ
อุ้ย
ที่เดียวกันเลย
น่ารักมาก
ค่ายนี้ชอบพาศิลปินไปเล่นสวนสนุกนะ
เออ
ใช่อุ้ย
ที่เดียวกับบางทันเลย
ว้าย เออ
ไอติม
แฮยอน
โอ๊ย
กลัวหัวโขกกลัวหัวโขก
โอ๊ยโอ๊ยสงสาร อุ้ยอุ้ยเทแป้งเหรอเทแป้งเหรอ
โอ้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 
มึงอันนี้ตลกจริงๆนะอันเนี้ย
You did not just
ขาวหมดแล้ว
멤버들 파란색으로 바꿔주세요.
คนนี้ใครน่ารักจัง
เออหนึ่งใครน่ารัก
พี่เดนนี่
น้องผมดังชื่ออะไรนะ
แทฮยอน
แทฮยอน
แทฮยอนโอเค
นี่น้องกลายเป็นผมชมพูแล้วพี่น้อง
ใช่
แทฮยอน
ใช่
제가 자체 예능을 하다가 네.
น่ารัก
เสียงลมมาหนึ่ง
ยอนจุ
ยอนจุน
ส่งกันที่ปักไว้จริงนะคะยอนจู
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยจูบินน่ารักมาก
เหมือนมีทยองจริงด้วย
โอ้เนาะ
เออ
หล่อมาก
เอาหนังสือมาให้ปะเนี่ย
ยังอยู่เกาหลีอยู่เลย
ซ่อนสีผม น่ารักนะ ซ่อนมิดมากซ่อนมิดมากขอร้อง
ใช่ ซ่อนสีผม ว้าวน่ารัก
เหมือนหนูเลย
เหมือน
แทยอนปะ
ยอนบิน
เอายอนบิน เดี๋ยวนะ
อยากได้บ้าง
ยอนจุน
เออ ว้าย
น่ารั
ซูบิน
ก
อะโวคาโด
แฮยอน
หูได้ทุกผมเลยเว้ยได้ผมทุกสีเลยเว้ย
spoil เพลงปะเนี่ย
เอ็กยู
โอ้ยนายจุ้มมาก
아니 애교 왜 이렇게
ตอนจุ่มคือบอมกายู
ใช่
โยหนึ่ง
เอ็กโย
봤어요. 아, 저 못 본 것 같아요. 아, 그쵸. 태연 씨. 태연이는 이제 애교쟁이로 만들어버리고. 오, 너무 좋다.
น่ารักอะ ยำยำ
น่ารัก
โอ้
โอ้
เพลงเศร้าหนึ่ง อุ้ยอุ้ยทำไมมันร่วงอย่างนั้นน่ะ
โอ้ my god โอ้ my god ผมขาด
เออเหมือนหัวพี่ไว้เลยอะตอนนั้นผมอะ
จริง
I actually don't have anything new to add
อันนี้เป็นเรื่องเป็นราวมากที่เราเคยดูจำได้ไหม
How when this came out I was ugly
ใช่เราทำ
ของน้องอยู่เนาะ
แล้วมันยาวมากจำได้
เป็นหนังสั้น
17 นาที
เออ
19ย
Makes me cry every time.
คือ นานมาก ซูบินดีมากซูบินดีมาก
ใช่น่ารัก
อุ้ย
น้องเป็นไอต้าของวงปะเนี่ย
ไม่
เป็นมักเน่ปะใครเป็นมักเน่อะ
เออหนิงใครรู้สึกหนิงใครจะเป็น
โอ้ย
ปั้นผม
โอ้ย
태연이 머리 만져주세요.
โดนลุม
ไม่ถึงไม่ถึง
그렇습니다. 연준이 머리 만져주세요.
เออ
선생님 저는 손이 없습니다.
น่ารัก
อาชีพแพ้ อุ้ยยุ่งเลย อุ้ยน่ารักมากถอดออกมาแล้วหล่อแบบฮอตมาก
เยอะมากสงสารหัวน้อง
โดนอีกแล้ว
น่ารักเนอะว้ายโมเมนต์
ชอบสองคนเนี้ย
เตย
อะไรใช่ไหม
มี
มี
โอเคซื้อ
คู่อะไรคะเต้ยเนี่ยพูดออกมา
ซูบิน
ยองบิน
ยอนบิน
ยอนบินยอนบิน
ใช่ฉันซื้อค่ะเลยนี้
น่ารักมาก
บอมกะยู
โดนแล้ว ไอ้เต้า
ตาจริง
อุ้ยอุ้ย อุ้ยเขานั่งคู่กันอีกแล้วอ่ะ
ใช่
แล้วผมแบบฟ้าชมพู
อีไอ ASMR เนี่ยเขิน
โอ้โห
ตายตายหมู่เลยครับ
โอ้โห รายการโอ้โห แรงมาก
น่ารักอะ
ว้าย
ไม่มีใครยอมใครเลย
ไม่มีใครยอมใคร
แรงมากแม่
แรงมาก
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
เรือนี้เหมือนติดเทอร์โบเลยครับเมื่อกี้
จริง
뭔가 근데 되게 좋아. 위에 피는 뭔가 멤버들한테 계속 CC 이러면 진짜라니까요. 되게 시원한데? 아니 아 잠깐만. 아
ผมชอบพวกนี้
수빈 씨.
ซูบินชี
가끔 그러죠. 가끔이야 자주. 조금 더.
เออน่ารักอ่ะ
12 seconds later.
เอ็นดูอ่ะ
최연준. 최연준.
ช่วยจุน น่ารัก
최연준입니다. 최연준.
ดูหน้า
น่ารัก
ร้องไห้แล้ว ร้องไห้แล้ว โอ้ย
เอ้ย
โอ้ยน่ารัก
น่ารัก
มากโอ้ my god
MC Stage
น่ารักมาก เป็น dolphin
ผมดีเนาะ
ของดนตรี เซฟทีน
พี่น้อง
เหมือนจริง
ยันจุน น่ารักอ่ะ
แกล้งกันเอง
อุ้ยผมดีอ่ะสีม่วง
ยันจุนนูนาอีกแล้ว
ยันจุนน่า
เป็นอนนี่แล้วอะ อ๋อว่าตอนผมยาวอ่ะเนาะ โอ้น่ารักอ่ะ
วงนี้ช่างสีผมตักแตงกันมากนะคะ
เออน่ารักจัง
มุมก็อยู่เต้ามาก
จริงมึง
เต้าแบบเต้า
เฮ้ย
ไป
โอ้
แตกแต่งชุดแตกแต่งมาก
ดิสโก้จริงอ่ะ
เลิศนะ
ชุดแบบว่าแตกแตนวิงวับมาก ภาพอีกแล้ว
โอ้ รุ่นพี่เต้นเพลงรุ่นพี่
โอ้โห
เบสมาก
อยากร้องไห้เลย
กูจะร้องไห้แล้วเนี่ย
คิดถึงมากว่า5 คนด้วย
เพลงชายนี่ปะเนี่ย
ใช่
โอ้
เป็นจริงดีมาก ขอร้อง
ร้องไห้ ที่น้องเคยแบบร้อง cover เหรอ
อู้
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยพี่วิทนี่ คุณแม่
อุ้ยเราทำว่านี้
เราทำเยอะอยู่
ใช่
จบแล้ว
น่ารักมาก
น่ารักมากเป็น moment ปีที่แล้ว
ใช่ทุกคน
จุกอุกไปเลยนะคะการดู Funny ทำให้จำน้องได้จริงๆ
เริ่มคุ้นชินกับน้องเนาะ
ใช่ใช่ไหมคะ
น่ารักน่ารัก
จุกไม่จุกอ่ะคือเขาก็
โอ้โห
จะบอกว่าไว้ค่ะมีมากกว่านี้อีกสำหรับ
เดือนนี้เหรอ
ไม่พูดดีกว่า
ไม่พูดดีกว่า
moment จุกอุกมีกัน5 คนแต่เรือเขาก็แล่นกันหลายลำ
เดี๋ยวไปหามาให้อีกถ้าเพื่อนๆอยากดู
น่ารัก
เรือจะกินเรือเบดหรือเปล่าเรือใหญ่
ที่สุดไททานิก
บางเรือพอชมอีกเรือนึงอีกเรือนึงเขามาทวงคืนเลยเห็นปะเขาติดมอเตอร์วิ่งผ่านหน้าไปเลย
แรงมากเรียกว่าเรือบินเรือเหาะไปเลย
ไม่ต้องพายแล้วค่ะโยน
ใช่โยนทิ้ง
ชอบความ ยันจุนี
ยันจุนนา
น่ารักมากทุกคน
แล้ววงนี้
ทุกอย่างแล้ว
ซนไม่ต่างกับรุ่นพี่เลย
ได้อยู่เลย
ซนเท่ากับเลยชอบมาก
ยังเป็นเด็กๆกันอยู่นะ
น้องน่ารัก
แต่ความสามารถก็คือ
โอ้โห
ตอนนี้คืออยากรอดู stage
ปลายปี
มากๆแล้วก็อันนี้รอที่ยังจนไปขึ้นกับทุกคนด้วย
รวมไฟลุกมากนะเห็น list รายชื่อแล้วแบบโอ้ my god
main กูทั้งหมดเลยจากทุกวง
แล้วสารภาพเลยว่าฟังทีไปทีบ่อยมากบอกเลยว่าแบบ
เพลงเพราะ
เพลงเพราะจริงๆ
เพลงฟังได้ตลอดอะไรเงี้ยพอๆกับแบบนี่เลยวงพี่เลยเนาะ
ชอบแบบชอบ moment สุบินที่แบบกับพี่มินฮยอกอะ
เหมือนกัน
เหมือนมากเหมือนมาก
ม เป็นพี่น้องกันหรือเปล่า
ทำไมกูถึงชอบน้องตั้งแต่ครั้งแรกตอนนั้นกูบอกว่ากูปักคนนี้
ยิ้มแล้วเหมือนเลยอ่ะ
เป็นแบบ
บอกเลยว่า
ซูบินมีความตั้ง
มีแบบเดี๋ยวหาบอกว่าหา moment พี่มินฮยอกกับสุบิน
จริงเหรอพี่เหรอ
เฮ้ย
มี
กันบ้าง
มี
เขาเหมือนพี่น้องข้างตามกันมาเลยทุกคนแบบว่าหน้าเหมือนกันมาก
ฮยองเหรอฮยองเหรอ
แล้วมาดูไปดูมา
เนอะ
เขาเหมือนจริงๆ
เออ
อุ้ยกูเขินรอแล้วเนี่ย
ใช่เลย
เลิศมากทุกคน นั่นแหละ
ต้องเติบโตเป็นอย่างดีแน่ๆเด็ก
ใช่ใช่นี่ก็คลิปนี้ก็เป็นแบบการชิมลางครั้งแรกครั้งแรกนะคะ
ทุกคน
ถ้าเกิดว่าใครมีคลิปไหนที่บอกว่าพี่คะห้ามพลาดก็ปามาได้เลยนะ
ตลกมาแตกแตนปลามานะจ๊ะ
คลิปไหนทำได้ยังไงก็เดี๋ยวเห็นในลำดับถัดไปเนาะ
จ้า
ถูกต้องครับ
ตามให้กำลังใจน้องในงานปลายปีด้วย ขอให้น้องได้รับรางวัลอะไรบ้างเนาะรอลุ้นกันนะคะ
ใช่ครับผม
เป็นอีกวงหนึ่งที่
น่าจับตามองแล้วก็พวกเราก็รักมาก ๆ เหมือนกัน
ใช่
นะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ วันนี้พวกเราทั้ง 5 คนขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย